ขอโชคขอลาภกับมิลินนะ เอาก้อนโตๆเลยเด้อ เอาไม่บอกหลาย จะมีละ
โอ้ งวดนี้ได้ 3 ตัวแน่ๆเลย
เขาหาก็มีตัวนี้
มีอยู่แล้ว โอ้ พี่เป็น โอ้ ได้แล้ว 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 โอ้ ไปแย่งของเพิ่น หมดแล้ว หมดแล้ว เอามา เอามา เออ ได้แล้ว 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 ไปนับกัน ไปนับกัน ไปนับซอยกันได้ครับ
ไปเลย ลุยกันเลย
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผม มื้อนี้แอดมีแนวทางรัฐบาลไทยของน้องมิลินมาฝากนะครับผม สำหรับน้องมิลินนะครับ มื้อนี้เพิ่นจะกำข้าวสารให้นะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับ 48 ออก 49 94 นะครับผม ขึ้นแต้มเดียว มื้อวันนี้ลุ้นนำกันนะครับ ว่าน้องเพิ่นสิกำให้จักเม็ดนะครับผม ขอ 7 งวดนะครับผม มา
บอกเพิ่นก่อน ให้บอกเพิ่นอยู่
เอาบอกเพิ่น บอกเพิ่นเด้อ
มิลิน มื้อนี้แม่ไม้มาขอโชคกับมิลินเด้อ งวดนี้เอาตรงๆไปเลยเด้อ ขอโชคขอลาภกับมิลินนะ เอาก้อนโตๆเลยเด้อ เอาไม่บอกหลาย จะมีละ
ย่อหลายเอา อันนี้ค่าคู่ค่าค่ายเพิ่น
จ้า อ่ะ อันนี้ นี่ของมิลินนะ แต่ยังไม่ได้กำนะคะ อันนี้ค่าคู่อีกละ วางไว้
เอา
เอา เอา เอา
เอา มาแล้ว กำมือเพิ่นเด้อ มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
กำใหญ่ได้ป่ะนี่
เอา เอา เอา
กำใหญ่ๆเลย
เอาเร็ว
เร็ว จะเอากำใหญ่ๆบ่
กำไป บ่กิน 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 เดี๋ยวฟ้าวกิน ข้าข้อซะ เอา
กำเลยนี่ลูก วางในถ้วยนี่ <laughs> งวดด้วย มั่ง
เอา
มั่งบ่นี่
ให้เหียเด้อ ให้เหียเด้อ อย่าเหียเด้อ กินเด้อ โอ้ งวดนี้ได้ 3 ตัวแน่ๆเลย
เขาหาก็มีตัวนี้
มีอยู่แล้ว โอ้ พี่เป็น โอ้ ได้แล้ว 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 โอ้ ไปแย่งของเพิ่น หมดแล้ว หมดแล้ว เอามา เอามา เออ ได้แล้ว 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 ไปนับกัน ไปนับกัน ไปนับซอยกันได้ครับ
ไปเลย ลุยกันเลย ไปเลยเด้อ
มานับซอยกันนะครับเด้อ บัดนี้ นับช่วยกันนะครับ นับช่วยกัน นับช่วยกัน นับช่วยกันนะครับ น่าจะได้ 3 ตัวนะครับงวดนี้ 5
เอาถุงมาอีก
10 15 20 25 30 35 40 45 50
เออ ยังหักบ่
55 60 65 65 แล้ว
โอ้ ว่าเขามาบอกมันไหนเนี่ยนี่ ไปหก หักใส่ลูกแล้ว แตกค่ะ แตกแน่
แตกเลย ฮากแตกเลย
ออกฮอดดัง
เท่าไหร่ล่ะเมื่อกี้นี่ 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 70 ละ 75 80
เดี๋ยวนี้ว่ามันห่าง
85 90 95 100 100 ละ 5 10 15 20 25
ถ้าใส่งั้นเดี๋ยวฝนคงสิตกเนาะ
30 ฮึ ตกไปใส่กันแล้วบัดทีนี้ ฮึ บัดทีนี้ โอ้ เดี๋ยวนับใหม่นะครับ เดี๋ยวนับใหม่ เดี๋ยวนับใหม่ กล่องละห้า จำบ่ได้แล้ว ห้า 10 มีเศษหนึ่งนะครับ มีเศษหนึ่ง FC นับได้กี่เม็ด ฝากคอมเมนต์ด้วย ผู้ใดนับได้นะครับ เอานับ เดี๋ยว ต้องนับหลายๆ รอบนี่ครับ จำได้ เดี๋ยว เมื่อกี้มันตกอยู่แถวนี้นะ มาดูช่วยกันนะครับ มาเบิ่งนำกันนะครับเด้อ เอาเริ่มจากตัวนี้ก่อน แอดกาสิงงเด้ แอดกา ช้าแต่ชัวร์นะครับเด้อ ช้าแต่ชัวร์ FC เห็นเท่าไหร่ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ผู้ใดนับได้เท่าใดฝากคอมเมนต์นะเด้อ วันนี้ เดี๋ยวนี้ 5 5 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 75 80 85 90 95 100 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 65 66 166 166 นับใหม่ แคปหน้าจอนับดูนะครับ FC นับได้เท่าไหร่ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ กล่องละห้า นับง่ายอยู่นะครับ อันสมมติเป็นกองละ 10 กองละ 10 ถูกไปใส่กันละ 10 10 10 10 กองละ 10 นะครับ
หนึ่งขวดลูกแต่
กลายเป็นกองละ 10 ไปแล้วนะครับ ง่ายกว่าเก่านะครับผม ง่ายกว่าเดิม ชัดเจนกว่าเดิม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 165 166 โอเค 166 ครับ 166 166 สามตัวงวดนี้ โอ้ กว่าจะนับแล้วนะครับ 166 ไปเอาปากกาสมุดมาก่อนครับผม แคปไว้แล้วก็ลองนับได้เลยนะครับเนี่ย นับได้อยู่นะครับผม นะครับผม ได้แล้วนะครับผม นี่ครบชุด น้องมิลิน ชุดนี้มีแค่ 66 กับ 67 นะครับ 16 นี่ไปตรงกับของน้องข้าวปั้นเท่านี้ ของน้องข้าวปั้นให้ 136 นะครับ น้องมิลินนะครับได้ 166 นะครับ ถ้าจะขึ้นแต้มนะครับ ก็จะเป็น 67 ถ้าจะลดแต้มก็จะเป็น 65 นะครับ น้องให้ 66 งวดก่อนมา 606 งวดนี้ 616 ครับผม FC ท่านไหนที่ชอบนะครับผม ชอบชุดไหนจัดชุดนั้นได้เลยนะครับผม 16 ก็มีแล้ว 15 17 FC ชอบก็จับดูได้เลยนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ชอบจัดขัดผ่าน ถ้าน้องจับให้ก็คือ 166 นะครับ 66 แล้วก็ 16 มีแค่สองชุดนะครับ มีแค่สองชุดนะครับผม ถ้าจะเพิ่มเติมก็จะมี 65 67 นะครับผม สำหรับแนวทางของน้องมิลินนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ